มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีโชคอีกแล้วนะคะสำหรับในมื้อวานแอดมินก็ได้มีการนำเสนอไปแล้วล่ะนะคะแต่เป็นการนำเสนอในรูปแบบอ่าทางนั้นแม่หน่อยเล่าโพสต์ลงเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกแอดมินก็สงสัยอยู่นั่นนะคะพี่น้องว่าสรุปแล้วรถคันนี้คือรถของใครนะคะแบบได้มีการเข้าไปส่องเบิงทางนั้นพ่อเอกค่ะพี่น้องว่าเราได้ลงคลิปหยังบ่จังซี่แหมนะคะสรุปแล้วรถคันนี้คือรถของใครนะคะแอดมินก็ยังสงสัยอยู่ค่ะพี่น้องแล้วบังเอิญว่าเพิ่งมาเห็นโพสต์โพสต์นี้ค่ะพี่น้องนะคะเพิ่งมาเห็นโพสต์โพสต์นี้นะคะในฝั่งของทางด้านทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครนี่แหละนะคะอยู่ทางศรีสะเกษ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันจำได้อยู่ตัวก่อนหน้านี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็เคยไปเยี่ยมนะคะไปเยี่ยมไปเยือนสวนทุเรียนอยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วในฝั่งของอ่าเจ้าของสวนทุเรียนเขาพี่น้องเอิญมาออเดอร์เข้ารัวๆมากหลังจากที่อุ๋งอิ๋งไปเยือนเนาะพี่น้องเนาะและสำหรับในครั้งนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่น้องนะคะแอดมินได้เห็นในฝั่งของทางด้านทุเรียนนะคะภูเขาไฟไร่นิมิตนี่แหละนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าของไร่นี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะเพิ่นบอกว่าจังไดเพิ่นก็บอกว่า มื้อนี้อีหลาไปมอบของให้ทหารแนวหน้านะคะเอ่อเลยแวะมาเล่นนะคะได้ของฝากไปเต็มรถนะคะอุ๋งอิ๋งบอกพร้อมได้ว่าอยากได้รถเก๋งน้อยไปขับมักคันนี้เพิ่นว่าอ๋อเป็นจั่งใดบ่เจ้าว่า แอดมินก็บ่ทราบหรอกค่ะพี่น้องว่ารถเก๋งคันนี้คือรถของผู้ใดอาจจะเป็นรถของเจ้าของสวนทุเรียนบ่อันนี้ก็บ่ทราบคือกันแต่อุ๋งอิ๋งเอ่ยปากขึ้นค่ะพี่น้องว่าอยากได้รถคันนี้ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าเมื่ออุ๋งอิ๋งเอ่ยปากขนาดนี้ว่าอยากได้รถเก๋งคันนี้ไปขับ นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับจะพลาดได้อย่างไรก็พากันแห่ส่องนะคะสำหรับป้ายทะเบียนรถเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้อง มาเบิ่งความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับกันนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง นะคะหลายๆคนก็บอกว่า ขับไปลาวบ่น้อนะคะสำหรับโพสต์นี้ของทนายเจ้าของไร่นี้เพิ่นโพสต์ตั้งแต่มื้อวานแล้วล่ะค่ะพี่น้องซึ่งมื้อวานนี้ก็ตรงกับวันพุธนะคะคันบอกว่าวันพุธนี่มีทางลาวเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากัน นี่ล่ะคอมเมนต์กันรัวๆนะคะโอ้ โฟกัสป้ายทะเบียนรถเลยหลายคนมาจังซี่ล่ะบางคนก็บอกว่าคล้ายๆทะเบียนรถตู้อุ๋งอิ๋งเลยจ้านะคะโอ้แม่นค่ะพี่น้อง แม่นอีหลีตัวล่ะ นะคะสำหรับป้ายทะเบียนรถตู้อุ๋งอิ๋งก็คือหกสามหนึ่งสี่ นะคะแต่รถเก๋งคันนี้คือหกสามศูนย์สี่ค่ะพี่น้อง เหมือนมากนะคะเหมือนมากเนาะพี่น้องเนาะผิดกันหม่องเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เท่านั้นมีหน้าละอุ๋งอิ๋งน้องถึงอยากได้เนาะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับป้ายทะเบียนรถคันนี้ก็คือหกสามศูนย์สี่นะคะเมื่อวานนี้ว่ากันมาโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับหลายคน ได้โชคเต็มๆค่ะพี่น้องนะคะได้โชคเต็มๆสำหรับในฝั่งของทางด้านแม่หน่อยนะคะเพิ่นได้มีการถ่ายนะคะตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ขึ้นไปนั่งรถคันนี้ค่ะพี่น้องก็คือสิแบบอยากได้อีหลีจนถึงกับขนาดที่ว่าขึ้นไปนั่งรถคันนี้เลย แม่หน่อยได้มีการถ่ายลงค่ะพี่น้อง แม่หน่อยก็บอกว่า อยากได้เป็นหยังน้อแม่หน่อยว่าจังซี่ล่ะ เอมมี่ก็ได้เห็นคลิปอ่าเอมมี่ก็ได้เห็นโพสต์ของแม่หน่อยก็เลยได้มีการนำเสนอไปเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทราบว่าเป็นรถของผู้ใดแต่ว่าพอมาเห็นโพสต์นี้ของเจ้าของไร่ทุเรียนก็เลยรู้เลยนะคะว่าเป็นรถที่อยู่ไร่ทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะน้องได้มีการเอาสิ่งของนะคะไปอ่าไปมอบให้กับทหารแนวหน้าวันทอกนะคะแล้วก็เลยได้มีการแวะนะคะแวะไปเล่น อยู่สวนอยู่ไร่วันทอกนะคะแล้วในฝั่งของเจ้าของสวนสิพลาดได้จังใดนะคะก็นี่ล่ะได้มีการอ่าเอาทุเรียนเอาของฝากนะคะฝากไปกับอุ๋งอิ๋งหลายอย่างด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะถือว่าน่ารักมากๆนะถือว่าน่ารักมากๆแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องโพสต์ต่อมา โพสต์ต่อมาของทางด้านเจ้าของสวนทุเรียนค่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่า ไผหมานมาเด้อนะคะอุดหนุนทุเรียนพันนะพี่น้องเป็นจังไหนมุเจ้าว่าคือแบบออกเต็มๆเลยนะคะสำหรับ สี่สามสามสี่เนาะพี่น้องเนาะสี่สามสามสี่แล้วก็เจ้าของสวนทุเรียนก็บอกว่า ผู้ใดหมานแน่มาอุดหนุนได้เพิ่นมาจังซี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนี่คือแบบแห่เข้าไปแห่เข้าไปแบบ สั่งอุดหนุนกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจากที่ได้เบิ่งการรีวิวค่ะพี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละคนรีวิวนี่น่าทานมากๆเนาะพี่น้องเนาะน่าทานมากๆแล้วยิ่งเฉพาะถ้าบอกว่าเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนี่บ่แน่ค่ะพี่น้องอาจจะได้ส่วนลดพิเศษ <laughs> อันนี้ก็บ่ทราบคือกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ได้เบิ่งนี่เป็นตาแซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้องทุเรียนนี่ เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องก็ สุดยอดเพิ่นถอก็ถือว่าสุดยอดออกเต็มๆเลย หกสามศูนย์สี่แล้วอุ๋งอิ๋งน้องอยากได้ไปขับเพิ่นมาจังซี่ล่ะอุ๋งอิ๋งอยากได้ไปขับ นะคะบ่แม่นอันเจ้าของไร่ทุเรียนสิได้ขายรถคันนี้ให้อุ๋งอิ๋งแล้วบ่ เนาะพี่น้องเนาะเอาก็มารอเบิ่งกันนะคะมารอเบิ่งกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดเมื่ออุ๋งอิ๋งบอกว่าอยากได้ขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็คือแบบป้ายทะเบียนรถนี่เหมือนกับรถตู้อุ๋งอิ๋งแบบไม่มีผิดเลยเด้แล้วแบบอุ๋งอิ๋งพ้อรถ ตั้งแต่ ตั้งแต่น้องเอ่อนี่ล่ะน้องไปหันไปนี่จั่งซี้แหมเอิ้นว่าอุ๋งอิ๋งพ้อรถหลายต่อหลายคันด้วยกันอุ๋งอิ๋งเจอรถเยอะมากๆค่ะพี่น้องรถเก๋งรถใหญ่รถกระบะรถหยังก็ว่ากันไปแต่น้องมาสะดุดตากับรถคันนี้ นะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนแอดมินมองมาจั่งซั้น นะคะแล้วน้องอยากได้ไปทำอะไรน้องก็อยากได้ไปขับเล่นนี่แหละค่ะพี่น้องอยากได้ไปขับเล่น นะคะบัดนี้ในความคิดของแอดมินเนี่ยค่ะพี่น้อง ถามว่าอุ๋งอิ๋งน้องสามารถซื้อได้ไหม ซื้อได้หมายถึงว่าบ่แม่นรถคันนี้เด้อค่ะพี่น้องหมายถึงว่า น้องสามารถย่างไป ไปที่ศูนย์รถแล้วน้องก็ซื้อเลือกซื้อได้เลย แต่อุ๋งอิ๋งเหมือนน้องจะว่ามักนะคะแต่น้องมาสะดุดตากับรถคันนี้ค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นแล้วบังเอิญตรงที่ว่าป้ายทะเบียนรถนี่ก็คล้ายๆกันจังซี่แหม เนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดบัดที่นี่ พอป้ายทะเบียนรถคล้ายออกเต็มๆเลยในมื้อวานสามสี่สี่สาม หลายคนก็บอกว่าบ่แน่เด้วันที่สิบหกนี้อาจสิออกอีกก็เป็นไปได้สำหรับหกศูนย์อ่าหกสามสี่ศูนย์ หกสามศูนย์สี่เนาะพี่น้องเนาะเอากะเต็มๆปังๆมันๆนะคะสำหรับคนที่นี่ล่ะได้เข้ามาเบิ่งในคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะแอดมินกะนี่ล่ะเลื่อนเลื่อนเบิ่งไปเลื่อนเบิ่งมาค่ะพี่น้องแล้วก็ได้เห็นทางด้านเจ้าของสวนนะคะเพิ่นได้โพสต์พอดีเมื่อวานแอดมินก็สงสัยอยู่นั่นนะคะพี่น้องว่า รถคันนี้คือรถของใครทำไมอุ๋งอิ๋งน้องถึงอยากได้จังซี่แหม บ่แม่นอยากได้ซื่อๆเด้ค่ะพี่น้องขึ้นไปนั่งรถคันนี้อีกต่างหากนี่ล่ะหม่องมันจัง แม่หน่อยกะ ถ่ายลงเลยค่ะพี่น้องในขณะที่อุ๋งอิ๋งน้องได้ขึ้นไปนั่งรถเนาะพี่น้องเนาะโอกะจังๆนะคะจังๆออกเต็มๆนะคะบ่แน่วันที่สิบหกออกอีกก็เป็นไปได้นะคะบ่แน่มื้ออื่นนี่วันศุกร์ค่ะพี่น้อง หกสามศูนย์สี่อาจจะออกอีกก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องกับ เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะคิดว่าสิซื้อตัวใดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมแชร์คลิปนี้ ออกไปให้คนอื่นได้เบิ่งได้เห็นนำค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้อ่า เอฟ ซี แฟนคลับสู้ผู้สู้คนเนาะพี่น้องเนาะเอากับปังปังมันมันนะคะปังปังมันมันนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็บายสวัสดีค่ะ